ขอโทษครับเมื่อกี้ Wi-Fi มันโหลดนะครับไม่เป็นไรครับ แต่ Wi-Fi มันเร็วนะกลับมาได้เร็วที่สุดแล้วนะครับ แต่ ว่า your connection is very very weak. No problem, it's okay. ไม่เป็นไรนะครับ โอเค มาเราคุยกันคุยกันคุยกันคุยเรื่องใครวะคุยเรื่อง หัวทอง คุยเรื่องหัวทองนะ หัวทองมันจะเป็นอย่างไรโอเค หัวทอง ที่กรุงเทพ นะ โอเคมา ด่าเบาๆหน่อยนะ <laughs> โอเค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  พวกเก่งแต่ปากอย่างเดียวเนี่ยอะ พวกเก่งแต่ปากอย่างเดียวน่ะจริงจริงอะทำอะไรไม่ได้เลยอะ โคแป๊บหนึ่ง It's gonna work out so very well. Inside, right? So fucking hell. Okay. โอเค พวกแต่เก่งแต่ปากเพียงเดียว ฟังบ้างนะ มัน เป็นอย่างเนี้ย พวกที่ไม่เห็น พวกที่ไม่เห็นแบบสองไฟอ่ะเห็นแค่ไฟเดียวอ่ะ เป็นอย่างเนี้ยพวกหมาของเบนซ์ เรซซิ่งเนี่ยพวกขี่รถบิ๊กไบค์นะพวกเล่นซุปเปอร์คาร์พวกไอ้เหี้ยเหี้ยขายยาเสพติดที่กรุงเทพเนี่ย กูรู้หมด และคนคนหนึ่งคนดังเนี่ย มันติดคุกออกจากคุกมาดูนิสัยตำรวจไอ้เหี้ยแค่ไหน Yeah, so it's coming back. มาแล้วครับมาแล้วแป๊บนึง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  Wi-Fi ชอบโซชอบโหลดเนี่ย Good man, thank you. ลายพราเก่งลายพราพวกที่สักหน้าสักหน้าสักเต็มตัว คนที่ เย็ดไอเด็กน้อยอ่ะอายุยัง ไม่เท่าไหร่นะมันน่ะที่ ลายพราเก่งอะไรของมันเฮียอะไรชื่อเฮียอะไรของมันมันก็ไม่รู้แต่รู้ว่ามันรอยสักอยู่เต็มหน้าเต็มตัวหมด มันเป็นการขายยาเสพติดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะไอ้พวกหมาเนี่ยฟังพวกหมาเนี่ย วิดีโอเนี่ยจะเป็นสำหรับพวกหมาของเบนซ์ เรซซิ่งเนี่ยฟัง พวกเนี้ย ทำตัวเป็นดีทำตัวเป็นดัง เป็นเน็ตไอดอลในสายตาคนอื่น แต่รับรู้เขาทำอะไรกัน ขายยาเสพติดเท่านั้น ดังแล้ว ได้แต่งงานกับดาราแล้ว ไม่เป็นไรว่าลูกไม่ใช่ของมันลูกของใครก็ไม่เป็นไรรับได้ ก็มีแค่ลูกออกมาจากหีแต่หียังเหมือนเดิมอยู่เย็ดได้อยู่ไม่ได้เย็บเลย ยังเปิดอยู่ หียังเปิดอยู่ยังเย็ดได้อยู่นะไอ้เหี้ย ไอ้ตุ๊ดเนี่ย ใครจะรู้ ว่าไอ้เบนซ์ เรซซิ่งที่มันเป็นตุ๊ดอยู่เนี่ย มันเอาทางหีหรือเอาทางตูด หรือมันจะซื้อหวยพลาสติกอะ ควายพลาสติกเนี่ยสวยนันหน้าสวยสีเนี่ยขายกันเยอะเต็มเลย มันจะเอาทางตูดให้เมียมันใส่ ควายพลาสติกเอาทางตูดไอ้เหี้ย ตำรวจเนี่ย ไอ้เหี้ยจริงๆอ่ะเห็นแก่เงิน การทำงานของรัฐบาลเนี่ยของรัฐบาลที่ประเทศไทยเนี่ยกูไม่ชอบสักนิดนึง กูไม่ชอบสักนิดนึงพวกมึงแค่เห็นแก่เงิน เห็นแต่แค่เงินได้เงินแค่นั้นจบแล้วไอ้สัตว์ ได้ตังก็โอเคพวกตำรวจเหี้ยเหี้ยเท่านั้น ตำรวจที่เป็นคนที่ดีมากเนี่ยคนที่ดีเนี่ยแบบดีๆน้อยมาก น้อยมาก แบบ ในห้องหนึ่งไฟมันปิดหมดมันมืดมืด มือตัวเองก็ยังไม่เห็น แต่เราเอามือทึบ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 หา เหรียญก็ได้เจอเหรียญอันหนึ่งบาทหนึ่งตำรวจเนี่ย เกือบพันตำรวจแค่หาคนดีๆก็แค่หาได้แค่คนเดียวคนหนึ่งแค่นั้น ไอ้พวกเหี้ยๆเนี่ย จ่ายเงินแล้วก็ปล่อยเดินอยู่เฉยๆสบายๆนะ อ่ะ ไม่เห็น ว่าอยู่ในประเทศไทยเนี่ย มีกี่คน เด็กกี่คนที่ติดคุกอยู่ มีกี่คนที่ติดคุกอยู่ แล้วยังไม่มีความผิดอะไรเลย ยังไม่มีความผิดอะไรเลยแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เบนซ์ เรซซิ่งเนี่ยมันขายเปิดอยู่กูเนี่ย กูบอกอยู่เนี่ยกูเป็นรู้จักกับมันมาเกือบ5 ปี 6 ปีแล้วไอ้สัตว์ กูรู้จักมันตั้งตอนมันยังเรียกว่าอะไรวะ มันยังไม่มีประสบการณ์อะไรขนาดนี้ของมัน แต่พวกที่นับถือมันเป็นอาจารย์ โอ้อาจารย์รักเสมอรัก พ่อมึงอะรักเสมอพ่อมึงพวกมึงนี่โง่ ฟังพี่น้องคนไทยทุกคนไอ้พวกหมาเบนซ์ เรซซิ่งเนี่ย แล้วก็พวกหมาไอ้ เฮียชื่ออะไรวะไอ้เฮีย เก่งไรพราอะไรของมัน ชื่อก็พูดไม่ออกว่ะ ทำตัวต่อหน้าทุกคนทำตัวดีทาครีมขายครีมทานี่ทานู่นทำตัวแอปเปิลอะไรบางทีกูก็เห็นกูกำลังจะดูกระเทยอยู่แล้วดูกำลังจะผู้ชายอยู่เนี่ยครับ กูก็งงกับตัวเองจริงๆนะ แต่ทีนี้ผมจะบอกเลยนะ จะบอกนะ ว่าพวกมันเนี่ย มันก็แค่ขายยาเสพติดแล้วก็บังตาไว้แค่นั้น พวกมันแค่บังตาไว้แล้วก็ขายยาเสพติดอยู่ลับหลัง แต่ตำรวจรู้ แต่ ไม่ทำอะไร ทำไม ได้เงิน ตำรวจได้ตังค์เหี้ยเหยียดเม่งตำรวจได้ตังค์ก็มันไม่เห็นทำอะไรเลยไอ้สัตว์ พวกเด็กนักเรียนเนี่ยสงสารไหมพวกมันน่ะเด็กนักเรียนที่ตอนเช้าออกมาตอนเช้าเด็กนักเรียนที่ออกมาจากโรงเรียนเนี่ยแค่ไม่ใส่หมวก และไม่ใส่หมวกบางคนใส่หมวกตำรวจก็ยังเรียกอยู่ได้ ไม่ใส่หมวกก็ผิดโอเค แต่ยังใส่หมวกอยู่เอาทางอื่นผิดให้ได้ ต้องเอาตังค์ให้ได้จากพวกมันจากพวกเด็กนักเรียนอ่ะไอ้เหี้ย ทำไมวะ ทำไมถึงประเทศไทยพัฒนาไม่ดีกว่า ประเทศทั่วไป เพราะตำรวจเหี้ยอย่างนี้แหละ เพราะคนที่ดูแลประเทศ ไทยเนี่ยพวกมันก็จะเป็นเหี้ยอย่างนี้แหละ ถึงไม่ได้อะไรดีๆเลย ประเทศไทยเนี่ย คนไทยมีหลายคนที่น้ำใจดีมากเป็นสุดยอดแต่พวกที่มีน้ำใจดีที่มีความรู้อะไรเยอะมากเขาไม่สามารถจะทำอะไรได้เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยพวกเฮี้ยเฮี้ยเนี่ยมาดูแลเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ พวกเฮี้ยเฮี้ยเนี่ยพวกที่ จบมาปริญญาตรีก็ยังไม่โอเคเลยอ่ะมันผ่านมาได้ไงวะ ไอ้กรรมการศักดิ์ศรีมันเป็นเหี้ยอะไรวะ เนี่ย ไปนั่งปากขำของเบนซ์ เรซซิ่งไอ้พวกมันเข้าไปแล้วก็ออกมาบอกว่าเบนซ์ เรซซิ่งน่ะไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดพ่อมึงไง ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดกูบอกว่ากูเนี่ย จะยอมรับทุกอย่างกูเนี่ยจะออกหน้าออกตาบอกว่ากูเป็นเด็กไข ขายให้คนอื่นเพราะว่ากูเป็นเด็กรับใช้ของเบนซ์ เรซซิ่งเบนซ์ เรซซิ่งเอายามาให้กูกูเอาไปขายให้แล้วพวกตำรวจเนี่ยพวกมันจะเอามันแต่เข้าคุกไหมไม่เพราะว่าได้เงินแล้ว หนึ่งแล้วก็สองเขาก็จะ พวกดาราพวกดังๆเนี่ยพอออกหน้าออกข่าวอะไรแบบเนี้ยประเทศอื่นเขาก็จะมองแย่ก็เหี้ย ออกไม่ออกตอนนี้พวกคุณก็มองแย่อยู่ดี ตอนเนี้ยทุกคุณก็มองแย่อยู่ดี ว่ารัฐบาลประเทศไทยแย่แค่ไหน มันคำว่าแย่แย่เนี่ยมีคำแย่กว่านี้อีกกูจะเรียกแย่กว่านั้น แต่กูไม่รู้จะเรียกยังไงแย่ กูไม่รู้เนี่ยเรียกยังไงว่าแย่แต่แย่จริงๆอ่ะ แย่แบบแย่เลยอ่ะ เนี่ยตำรวจเนี่ยแย่จริงๆเหยียดเม้งตำรวจเนี่ยแย่จริงๆ ทั้งปปสทั้งปปสทั้งตมทั้งตำรวจทั้งรัฐบาลที่ดูแลประเทศไทยเนี่ยแย่จริงๆ ทำไมถึงรัฐบาลรวยกว่าคนทั่วไปวะทำไมอ่ะ เพราะอะไรเพราะว่าได้เงินไง ได้เงินอย่างนี้แหละ จับยาเสพติด200 ล้านเอาไปไหน ฮะ What do you want? What do you want? พ่อมึง ประเทศไทยรัฐบาลทำไม ถึงมีเงิน ทำไมถึงมีเงิน เพราะเรื่องนี้แหละ เพราะเรื่องนี้แหละพวกมัน แค่เอาเงินแล้วก็ใส่ยัดเข้าไปในกระเป๋าตัวเองทำไมถึงทักษิณไอ้เหี้ยนี่ไปอยู่ดูไบ ทำไม รัฐบาลประเทศไทยเก่งทำไมไม่ตามไอ้เหี้ยนี่กลับมาแล้วก็เงินที่อยู่กับมันให้กลับมาเอามาใช้ที่ประเทศไทย แล้วก็เอาเงินไปช่วยเหลือคนจนคนไทยเนี่ยคนที่ไม่มีอาศัยอยู่คนที่ไม่มีบ้านคนแก่ๆทุกวันนี้กูเห็นคลิปจะตายกูเห็นคลิปพวกคุณแก่ๆกูเห็นคลิปพวกเด็กๆกูรู้พวกคุณที่ไม่มีอะไรกินอ่ะไม่มีอะไรแดกแล้วนี่ แล้วทำไมถึงรัฐบาลไทยอ่ะ ทำไมไม่สนใจตรงเนี้ย ฮะทำไมไม่สนใจอยู่ตรงนี้ ทำไม ไม่สนใจเพราะอะไรกูเนี่ย กูอยู่เนี่ย มา จะทำอะไรก็มา อย่าไปทำเป็นเก่งแต่ปากเย็นเดียวมา เรื่อง เรียนจำเป็นยังไงรู้ไหมครับอ่ะฟังนะ เก่งลายพรางเนี่ย มันเจอกับผมอยู่ในเรือนจำ ล้างจานอยู่ นะ อ่ะ เข้าไปในควยพ่อมังสัตว์เข้าไปในเรือนจำ จะเป็นยังไง เข้าไปในเรือนจำจะเป็นยังไงเข้าไป ต้องถอดกางเกงต้องถอดอะไรหมดเลย ตรงหู อะไรใส่อะไรก็นี่ก็ใส่อะไรก็ถอด ให้ไปหมดนะ เข้าไป แล้ว ต้องรู้ตูดเปิดรู้ตูด แล้วก็ให้เขาดูว่าในรู้ตูดเรามีอะไรไหม ตื่นเช้า6 โมงเช้านับยอดตั้ง3 4 4 5 ครั้งอ่ะ กินข้าวแดกข้าวแดกข้าวแดกที่อะไรมีนอนอยู่ในแดก ข้าวเนี่ยแดกข้าวได้ไงวะ แดกข้าวยังไงวะมีนอนอยู่ในเขาเนี่ย แดกข้าวยังไงวะ สมมติประเทศไทยเนี่ยพัฒนาดีกว่าประเทศอื่นเนี่ย เรือนจำก็จะยังดีกว่า เรือนจำก็จะยังดีกว่า แล้วตำรวจก็ไม่ใช่เหี้ยขนาดนี้ที่จะไปเอาเงินจากรัฐบาล จากประชาชน แล้วก็ยัดไส้ใส่ไว้ในกระเป๋าตัวเอง แล้วบางที ไม่เข้าใจทำไมโง่ขนาดเนี้ย พวกเด็กวัยรุ่นอายุ14อายุ15อายุ20อายุ25เนี่ย อายุ25เนี่ยได้เงิน เยอะขนาดนี้เลยละที่จะไปซื้อ Lamborghini มาขี่ พวกเด็กอายุ14 15เนี่ยต้องมีเงินเยอะขนาดนี้เลยละที่ไปซื้อ BM ไปซื้อ Ducati มาขี่ ฮะ มันไม่ใช่ ไม่มีใครดูไม่มีใครดูว่ามันเรื่องจริงเป็นอย่างไร เรื่องจริงเป็นอย่างไร ไอ้พวกเบนหมาเบนซ์ เรซซิ่งเนี่ยเบนซ์ เรซซิ่งนะพวกหมามันเนี่ย แค่ดูแต่ตัวมัน แล้วพวกมึงนี่ ขอโทษนะตอนนี้คุยกับพวกหมาเบนซ์ เรซซิ่งเนี่ยพวกมึง โกนที่จะไป นับถืออาจารย์เนี่ย ฮะ โกนที่จะพวกมึงไปนับถืออาจารย์เนี่ย ไม่ดูว่าในกระเป๋ามึงมีเงินไหมพวกมึงมีเงินอะไรไหม พวกมึงมีอะไรมีแค่แดกมาม่าก็มีไหมเงินแค่แดกมาม่าเนี่ยพวกมึงมีไหม กูจะเห็นว่าพวกมึงมีปัญหาพวกมึง เนี่ยกูจะดู ว่าพวกมึงจะมีปัญหาแล้วไอ้เหี้ยเบนซ์ เรซซิ่งจะมาช่วยพวกมึงยังไง ที่แค่มันโดนจับและพวกมึงออกมาพูดว่าเป็นเรซซิ่งเป็นอาจารย์เราเป็นเรซซิ่งเป็นรักเสมออะไรไอ้เหี้ยมันเป็น คนขายยาเสพติด มันเป็นคนทำร้ายประเทศ มันเป็นคนทำร้ายประเทศ ไอ้เหี้ยนี่พวกมันเนี่ย ก็โง่ แล้วทำให้คนอื่นก็คิดตามไปด้วยว่ามันเป็นเรื่องจังนี้จริงๆมันไม่ใช่ไอ้สัตว์ ไม่ใช่ กู อยู่ในวงการบิ๊กไบค์มานานแล้วกูรู้ พวกบิ๊กไบค์เนี่ย ตำรวจ ยังขี่ตามก็ตามไม่ทัน เพราะว่าตำรวจสนใจแต่แค่เงินใส่ไว้ในยัดใส่เข้าไว้ในกระเป๋าตัวเองไม่คิดจะไปซื้อรถดีๆที่จะขี่พวกบิ๊กไบค์ที่ขายยาเสพติดเนี่ยไปขี่พวกตามทัน ควายพ่อมึง ไปขี่รถแล้วก็ตามพวกมันทัน ไม่สน พวกเนี่ยพวกแก๊งบิ๊กไบค์เนี่ย พวกแก๊งบิ๊กไบค์เนี่ย พวกเนี่ยทั่วไปเนี่ยกรุงเทพ ทั้งประเทศไทย มีคนน้อยมากที่จะไม่ไปทำ เกี่ยวกับยาเสพติดส่วนมากมีแต่คนทำเกี่ยวกับยาเสพติดเท่านั้น ส่วนมากมีแต่คนทำเรื่องยาเสพติดเท่านั้น ทำไมถึงประเทศไทย ทำไมมียาเสพติดเยอะขนาดนี้ เพราะนี่แหละ แล้วดูสิ ดูการทำงานของรัฐบาลไอ้เหี้ยจริงๆอ่ะ ไม่มีกฎหมายดีๆไม่มีกฎหมายที่ร้ายแรงจริงๆทำไมถึงประเทศอื่นมีกฎหมายมีทุกอย่างดีๆ ทำไมถึงประเทศอื่นไม่มีออกเขาอะไรแบบนี้ ว่ามีคนขายยาเสพติดโดนจับกี่คนอะไรแบบเนี้ยทำไมมีถึงประเทศไทย แล้วพวกเราที่จับมาเนี่ย แล้วตอนนี้อยู่ไหนนี้ ทำไมไม่ให้พวกเราออกมาพูดต่อหน้ากล้องว่าเบนซ์ เรซซิ่งไม่เกี่ยวข้อง ทำไมไม่พูดทำไมไม่ให้พวกมันมาพูดว่าเบนซ์ เรซซิ่งไม่เกี่ยวข้อง จะได้เรารู้ว่าโอเค เบนซ์ เรซซิ่งเนี่ยไม่ได้ขายยาเสพติดมันไม่ได้เกี่ยวข้อง เอา มันไม่ได้เกี่ยวข้อง เฮ้ย ไอ้เฮียเนี่ยอยู่ไหน ไอ้เฮียคนหนึ่งไอ้ชายเนี่ย มันรู้จักกับเบนซ์ เรซซิ่งไอ้เฮียคนที่โดนจับเนี่ยบอยเนี่ย ใช่ fuck you fuck you too พ่อมึงสัตว์ พวกเนี่ย เดี๋ยวกูจะขายโรตีให้ใจเย็นๆดิ มึงไปแดกมาม่าก่อนดีสัตว์มึงจะแดกมาม่าไหมควายเอ้ย เหยียดแม่ง พวกที่ เฮียทำให้กูลืมไอ้ เก่งลายพลา เบนซ์ เรซซิ่ง กับไอ้บอย ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นเหรอว่าเขาทำอะไรกันไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นเหรอเขาทำอะไรกัน เขา จัดปาร์ตี้ pool party มีงานแบบจัดงานเกี่ยวกับบิ๊กไบค์จัดงานเกี่ยวกับ drag racing จัดงานนี่จัดงานนู่นทำไมล่ะครับ เพราะต้องการบังตาคนอื่นไว้แล้วก็เอายาเสพติดไปขาย จากกรุงเทพเนี่ย เอายาไปส่งที่บุรีรัมย์หรือไปส่งที่โคราชที่นครราชสีมาเนี่ย ก็มีระยะเวลามันไกลสมมติเอารถกระบะไปก็ต้องโดนจับโดนตรวจแน่นอน สมมติ ตำรวจโคราชเหรอครับ ตำรวจโคราชเนี่ย ผมบอก ตั้งกี่ครั้งว่าอีเหี้ยสุดที่ประเทศไทยเนี่ยอีเหี้ยสุดที่เป็นตำรวจโคราช ตำรวจโคราชเนี่ยอีเหี้ยที่สุดแล้วอีเหี้ยที่สุดแล้วแบบหนักมากอ่ะ อีเหี้ยที่สุดแล้วเนี่ย จะพูดว่ายังไงอ่ะอีเหี้ยเนี่ยคำว่าต่ำกว่าเหี้ยเนี่ยก้านั่นแหละ ไอ้หน้าหมาไอ้ลูกก็ดี อ่ะ พวกมันมีการจัดงาน พวกวงการในบิ๊กไบค์เนี่ยพวกเนี้ยทำอะไรกัน พวกมันขี่รถบิ๊กไบค์ แต่ ผมขอโทษนะสงสารสาวไทยจริงๆ สงสารสาวไทยจริงๆ เพราะอะไรล่ะครับ สาวไทยเนี่ย เห็นว่าผู้ชายคนไหนที่ขี่บิ๊กไบค์ อุ้ยขอถ่ายรูปหน่อยไอ้เหี้ย พี่ขอซ้อนบิ๊กไบค์พี่ได้ไหมคะ ควายเอ้ย ทำไมอ่ะ พ่อแม่ไม่สอนเหรอ พ่อแม่ไม่สอนเหรอ ว่าตอนเวลาเนี่ยปกติเนี่ยตอนเวลาจะ ทักไปหาสาวเนี่ยผมกำลังจะไปแล้วเดินไปแล้วก็จะฮัลโหล no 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 วัฒนธรรมประเทศเราประเทศไทยเนี่ยต้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อมาตอนเวลาไปขอผู้ชายขึ้นซ้อนบิ๊กไบค์อะแล้วก็เปิดหีให้มันเย็ดฟรีๆเพราะต้องมันให้มันให้ขึ้นบิ๊กไบค์อะแค่นั้นอะแล้วก็เปิดหีให้มันเย็ดเลยแล้วแต่ตอนเวลาเราจะแค่ shake hand เฉยๆแล้วก็ต้องประเทศไทยต้องเป็นวัฒนธรรมสวัสดีครับพ่อมึงไงสัตว์ แม่บอกว่าอย่าให้ ผู้ชายเขาโทรมาทำไมล่ะครับ ทำไมอ่ะ แม่สอนให้ดีกว่านี่ไม่มีเหรอ ฮะ ไปโรงเรียนต้องขึ้นบิ๊กไบค์กับแบบผู้ชายไม่เกี่ยวว่าเป็นใครผมเนี่ยเคยจับ แล้วเคยมี ผมก็ขี่รถทั้งขี่ Z800 ผมก็มีทั้ง Z800 แล้วก็มี Z1000 มี CBR 1000 มี BM 1000 มี แล้ว Ducati Monster ขายทิ้งไปแล้ว R6 ก็มี dirt bike ก็มี แต่ตอนที่มันขึ้นบิ๊กไบค์กับผมเนี่ย แค่รู้จักวันแรกเนี่ยแค่สวัสดีทักทายเฉยๆเนี่ย มันบอกว่าพี่ราชาขอสอนบิ๊กไบค์พี่ได้ไหมคะ กูก็ขึ้นมา ขึ้นก็ขึ้นดิ เด็กโมสี่ ขึ้นก็ขึ้นดิเด็กโมสี่ขึ้นมา ขึ้นไปแล้วโอเค ผมก็กดเบรกหน้า กดเบรกหน้าตึ้งนมโดนโอ้โห นมยังใหญ่เลยมันชื่ออะไรวะอีฟอะไรวะมันเป็นคุณโคราชเด็กโคราช อันนี้เป็นเด็กนักเรียนเนี่ยที่มี craze เกี่ยวกับบิ๊กไบค์ที่ มีเป็นความเรียกว่าเป็นคำว่าบ้าไปแล้ว เป็นคำว่าบ้าไปแล้วเกี่ยวกับบิ๊กไบค์เนี่ยเป็นเด็กไทยเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ย ที่ตอนเวลาจะถามจะคุยแล้วมีการวัฒนธรรมเข้ามาแต่ตอนเวลาดูว่ามีผู้ชายที่ขี่บิ๊กไบค์อยู่ ไม่จำเป็นหรือ ไม่คิดสักนิดหนึ่ง ต้องคิดก่อนที่จะขึ้นบิ๊กไบค์กับมันว่ามันเป็นใคร มันทำงานอะไรมันมาจากไหน มันอายุเท่าไหร่ โดมันใหญ่ไม่ใหญ่ควายมันเล็กหรือไม่เล็กก็ไม่เป็นไรอันนี้ว่ากันอีกที่หนึ่งตอนขึ้นบนเตียงแต่ก่อนที่จะขึ้นรถเนี่ยขึ้นรถกับเขาอ่ะจะขึ้นบิ๊กไบค์กับเขาอ่ะต้องคิดดีๆก่อนสิไม่ใช่เหรอฮะต้องคิดดีๆก่อนที่จะขึ้นบิ๊กไบค์กับมันเนี่ย ว่ามันเป็นใคร พวกเด็กนักศึกษาที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเด็กนักศึกษาที่รังสิตเนี่ย พวกมันเนี่ยต้องการมีผู้ชายที่มีบิ๊กไบค์ต้องการแฟนตัวเองเนี่ย แฟนตัวเอง บอกผม แจ็ค ตอนเวลามารับเขาที่มหาลัย ต้องขี่รถบิ๊กไบค์มานะยังเท่ดี ไอ้เหี้ยเย็ดแม่ง แล้วผมถามมันนะ ว่าขึ้นรถเมล์กลับมาไม่ได้เหรอทำไมต้องขึ้นรถบิ๊กไบค์อะทำไมต้องเปิดคานั่งเนี่ย อ้าขาอย่างนี้เลย ทำไมอะ ขอร้องสาวๆไทยขอร้องสาวๆไทย ตอนที่จะไปขึ้นรถบิ๊กไบค์ต้องดูก่อนว่ามันเป็นใคร แล้วมันทำงานอะไรมันมาจากไหน พวกเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยพวกขายยาเสพติดเนี่ย เนี่ยเพชรยังไม่รู้เลยว่ามันอะไอเบนเนี่ยมันขายยาเสพติดอยู่ แต่ตอนนี้ เพชรที่ยอมช่วยมันเพราะว่าเพชรเนี่ยออกหน้าออกตาแต่งงานกับมันแล้วทิ้งลูกอยู่ในท้องเมไอเพชรเนี่ยไม่ใช่ของมัน ไอเฮียเบนเนี่ยมันเป็นตุ๊ดเข้าไปดูรูปเก่าๆของมันเข้าไปดูเลยเฟซเนี่ยเข้าไปดู รูปเก่าๆของมันเข้าไปดูครับ เข้าไปดู เป็นปิตตี้เป็นเกย์ มันเคยทำงานที่พัทยา มันเคยช่วงที่เรียนเนี่ยสมัยเรียนเนี่ยมันเคยทำงานที่พัทยา แล้วไอ้แพทเนี่ย มันได้ลูกจากไอ้คนหนึ่งมันชื่ออะไรวะ โนวาหรืออะไรสักอย่างเป็นดาราเนี่ยดาราเดียวกันแต่ตอนนี้ ที่มันบอกว่ามันไม่สนิทกับเพชรแต่มันสนิทอยู่เพชรบอกว่ามันสนิทกันคุยกันเจอกันทักทาย hello hi กัน แต่เพชรบอกว่าเพชรทักไปอะไรไปก็ไม่ค่อยตอบเท่าไหร่ แต่เพชรบอกว่า คิดว่าบางทีอาจจะยุ่งอยู่งานอยู่ทำงานอยู่และไม่ว่างไม่ตอบอ่ะทำไมวะ แล้ว มันบอกว่ามันไม่สนิทกับเพชรเพชรบอกว่ามันสนิทกับมัน แสดงว่ายังในใจอ่ะไอ้เพชรเนี่ยยังรักกับไอ้เฮียนี่อยู่แต่ไอ้เฮียตุ๊ดเนี่ยไอ้หัวทองเนี่ยไอ้เบนซ์ เรซซิ่งเนี่ย เพชรเนี่ย ต้องมายอมแต่งงานกับมันเพราะต้องให้ มีคนที่จะเป็นพ่อของลูกที่จะออกมา ไม่มีใครเป็นพ่อของลูกที่จะออกมาเนี่ยใครจะไปยอมใครจะไปรับแล้วเขาจะตอบทุกคนยังไงว่าใครเป็นพ่อของลูกนี้ แล้วถึงเพชรต้องยอมไปกับ ไอ้ตุ๊ดเนี่ย ไปแต่งงานกับไอ้เบนซ์ เรซซิ่งเนี่ยไอ้หัวทองเนี่ย นั่นแหละ เป็นอย่างนี้ นะ ก็ก่อนที่จะไปทำอะไรก็ต้องคิดให้ดีๆก่อนที่จะทำแต่ขอร้อง รัฐบาลไทยเนี่ยขอร้อง ทำให้พัฒนาไทยดีกว่านี้สักนิดหนึ่งด้วยนะครับ ตอนนี้แย่อยู่แต่อย่าทำให้ไปทางแย่กว่านี้อีกนะ พวกไอ้ตำรวจเฮี้ยเฮี้ยเนี่ย ต้องให้โดนไล่ออกจากงานเลยอ่ะทุกคนเนี่ย ไอ้คลิปของตมเนี่ย เดี๋ยวจะลงให้ดูว่าตมที่ ตรวจคนเข้ามาในประเทศ พวกมันเป็นอย่างไร นะทั้งหมดก็มี5คลิป แต่ผมก็จะเอาเป็นให้ ดูว่าเป็นเรื่องจริงที่พูดมาเป็นเรื่องจริงให้ดู ว่าตมเนี่ยของเงิน100,000แล้วยังไม่พออีกเข้ามาในห้องขังที่มีวิดีโอคลิปลงไปแล้วล่าสุดนะ ก็ขอเป็น 70,000 อีกนะทางที่ไปเสียค่าปรับที่ศาล1,000 เดียวแล้วก็ศาลให้ปล่อยตัวแล้วตมยังไม่ปล่อยตัวต้องการเอาเงินแล้วตำรวจก็ยังไม่ปล่อยตัวต้องร่วมมือกับตมต้องการเอาเงิน นะ อย่าเห็นแก่เงินอย่างเดียวอย่าเห็นกับตัวอย่างเดียว